โดราเอมอนนำของวิเศษออกมาเพื่อช่วยเหลือโนบิตะ มันก็ช่วยเขาได้อย่างมาก แม้ว่าโดราเอมอนจะเตือนโนบิตะว่าอย่าพึ่งพาของวิเศษของเขามากเกินไป เขาขอให้โดราเอมอนช่วยเขาจีบมินาโมโตะชิซุกะ โดราเอมอนบอกว่าเธอคนนี้ก็คือภรรยาของเขาในอนาคต โนบิตะควรแก้ไขอนาคตซะนะ อย่างไรก็ตามความพยายามทั้งหมดของเขาจบลงด้วยการทำให้ชิซุกะใกล้ชิดกับเดคิซุงินักเรียนดีเด่นแทนเวรกรรม ความพยายามของโนบิตะที่จะเท่าเทียมกับเดคิซุงิโดยการเรียนให้หนักขึ้นนั้นไร้ประโยชน์ และเขาตัดสินใจที่จะปล่อยชิซุกะเพื่อทำให้เธอมีความสุขมากขึ้น แม้ว่าความพยายามของเขาจะทำให้ชิซุกะเชื่อว่าเขาอาจจะฆ่าตัวตายโดยไม่ได้ตั้งใจ เธอมาถึงบ้านของโนบิตะและต่อต้านความขยะแขยงที่ฉายออกมาจากยาที่โนบิตะกินเข้าไป ซึ่งโดราเอมอนเองก็บอกว่านี่เป็นก้าวแรกในความสัมพันธ์ที่เติบโตขึ้นของโนบิตะและชิซุกะจนกลายเป็นคู่รักในที่สุด